เอาเฮียนรถโฟล์ตให้คนดไม่กันหน่อยนะมาเฮียนรถโฟล์ตฮูลาบอนี่น่ะอันนี้เป็นเบรกอันนี้น่ะเอออันนี้เข้าเบรกอยู่นี่น่ะอันนั้นเป็นคาร์ดอันนั้นนะอืมอันนี้เล็กเกียร์นี่น่ะอออันนี้คันเล่งตัวนี้มันเล็กเกียร์ตัวนี้มันยกขึ้นยกลงตัวข้างล่างมันอันนี้น่ะยกข้างล่างยกขึ้นยกลงอันนี้น่ะอันนี้แค่ มาเห็นเรื่องอะไรเรานีเน่เดี๋ยวเป็นตัวนี้กันเออตัวนี้ยกขึ้นยกลงสเตลเล็คเราตัวนี้มันโตเอามาเอามาซีเดือดน,นะงอกขึ้นมาในนึงเลยงอกมาซีประมาณนี้เล็กว้างอันนี้นะอาศีถอยลังเราเกี่ยแต่ป่านี้นะเกี่ยนะประตูควกแบบเราคอนเซาร์เราเอาแต่ตัวนี้เดือดน,นะเดือดลังขันแยกเล่นไว้เล่นสากระปเอาเล็กนึงชองสามซีพีอันนี้พุทธเล็กพุทธเล็ก bật brake ngon rồi, bấm pedal, pedal brake, tìn tháp lủng, ở đây long brake bơng, brake, lấy cái này, đưng đưng này kẹt yepe tin ở đây đã, ở đây nè, start ยกใายขึ้นยกให้ขึ้นก่อนมึงยกขึ้นมันอันไหนยกยกที่ขึ้นยกขึ้นค่อยๆขึ้นขึ้นแล้วอันไปนะยกขาดลงยกขาดลงแล้วก็ไปนะปีนค่อยๆต่อคันเร่งเงี้ยคุตกรถเลยค่ยอ,อยๆยันสามคุณอะไร่างเย เดือดซื้อจะไปหักไร่พังมาได้ลยตังมันเบิ้งกุ้งเบ็ดมันซื้อไปเนี่ยผมต้องปินให้ว่าปินพอกมาได้เนี่ยมันไปเดซื้อแล้วก็จับจึงไว้ถ้ามันมันมันเอียงซ้ายมากกับเบ็ดนิดนึงพอมันเอียงขวามากกับเบ็ดกับขึ้นนิดนึงพอไปปิ้นไปปิ้นมารถแตงกางงงงงคือคนเมาเหล้าเดียว แต่วันละถึงเึ่งสุดคนละ อย่าไปเล่งไร้เฮี้ยนรถมืดนะขับทสาตัวไปไปหน้าอีกเตารถมันเนี่ย tao lốt ở cuốn không mưa ngoài tao lốt ngoài thoi lăng mưa Ờ, đồ Tôi bắt lốt thì là dếp, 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 dếp. อ้าค่อยมานะมานะเติมก่อนอ่าบตองเปลดยนไลฟ์พลังกระนนกได้รอกรุงนะมันได้แล้วเอาขึ้นนะลงด้วยมันนี่นะทายมันนะ Nhục lên, nhục xuống chưa ti chưa là anh nhúc anh nhúc luôn nè chưa là thôi เต้าคืนหมดเนี่ยเต้าคืนหลอท้วงคนเข้าในฮัน่านา ไปนะเราแปลงมันซื้อห้อมนี้แปลงมันซื้อห้อมเราเอาเข้าห้อมนี้อย่าไปดัดเอากระจกรถเข้าเลยเออใครจำได้หนึ่งเบิงบ้งแรกเบิ้งค้างมันอะเดียบเบิ้งค้างมันอะ ก็ค่อยงานข,ขาดมันก็นไล่เองเรารถคันเล่งมาให้ยเยียบหรอกได้แล้วเต้อีกว่าพอแล้วเต้อจอดรถลด็อกเบรกป่าไว้เอาท้ายลงเนี่ยไ,ได้แล้วโอเค Ừ, ok rồi luôn mà, về việc bên rồi Đây rồi đây chút nữa